การปิดด่านไทย กัมพูชาอาจดูเหมือนเป็นเพียงปัญหาชายแดน หรือความขัดแย้งเฉพาะหน้า แต่ถ้ามองลึกลงไปในระดับโครงสร้าง นี่อาจเป็นหมากหนึ่งบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ของอินโดจีนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา จีนได้กลายเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชา โครงการท่าเรือถนนระบบพลังงานและเขตเศรษฐกิจพิเศษจำนวนมากถูกพัฒนาภายใต้ยุทธศาสตร์เส้นทางสายใหม่ๆ ทุนจีนไม่ได้แค่สร้างสิ่งปลูกสร้าง แต่กำลังสร้างโครงสร้างการพึ่งพาทางการเงิน และระบบขนส่งเมื่อโครงสร้างพื้นฐานของประเทศหนึ่งผูกกับเงินทุนและเทคโนโลยีของอีกประเทศหนึ่ง อำนาจต่อรองย่อมเปลี่ยนไปทันที นี่คืออิทธิพลเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางการทั่วๆไปในเวลาเดียวกัน ญี่ปุ่นกำลังใช้ยุทธศาสตร์อีกแบบหนึ่ง ญี่ปุ่นไม่ได้เผชิญหน้ากับจีนโดยตรง แต่เลือกใช้ไทยเป็นฐานการผลิต แล้วเชื่อมต่อห่วงโซ่อุตสาหกรรมเข้าสู่กัมพูชา หากโครงสร้างการผลิตของกัมพูชาผูกกับทุนญี่ปุ่นผ่านไทยมากขึ้น กัมพูชาจะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นทันทีเมื่อประเทศหนึ่งมีทางเลือกมากขึ้น อำนาจของผู้ลงทุนรายเดิมย่อมลดลงขณะเดียวกัน ความตึงเครียดระหว่างจีนกับญี่ปุ่นกำลังเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในบริบทความมั่นคงรอบไต้หวัน การแข่งขันด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและห่วงโซ่อุปทานกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อินโดจีนจึงไม่ใช่พื้นที่ชายขอบอีกต่อไป แต่เป็นพื้นที่แข่งขันอิทธิพลทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ คำถามคือหากด่านไทย กัมพูชาถูกปิดยาว ใครได้ประโยชน์ระยะสั้น ไทยสูญเสียรายได้จากการค้าชายแดน ผู้ประกอบการรายย่อยและธุรกิจขนาดกลางได้รับผลกระทบทันที แรงงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าข้ามแดนย่อมสะเทือนแต่ในระยะกลาง หากช่องทางผ่านไทยลดลง กัมพูชาอาจต้องเร่งพึ่งพาโครงสร้างที่จีนสนับสนุนมากขึ้น เส้นทางขนส่งทางทะเลและโครงการที่จีนลงทุนจะยิ่งมีบทบาทสำคัญนี่ไม่ใช่คำสั่งจากจีน แต่คือการจัดสภาพแวดล้อมให้ผลลัพธ์เอียงไปในทิศทางที่จีนได้ประโยชน์ในโลกความจริง การตัดสินใจระดับรัฐไม่ได้เกิดจากอารมณ์ แต่เกิดจากการคำนวณผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน หากมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายชายแดนครั้งใหญ่ ย่อมสะท้อนการประเมินเชิงอำนาจที่ลึกกว่าที่เห็นบนหน้าข่าว หากรัฐบาลไทย มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมากขึ้น การประสานผลประโยชน์ระดับโครงสร้างย่อมมีความเป็นไปได้ ไม่ใช่ในรูปแบบคำสั่งโดยตรง แต่ในรูปแบบการจัดวางยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกัน การปิดด่าน จึงอาจไม่ใช่แค่เรื่องไทย กัมพูชา แต่เป็นส่วนหนึ่งของเกมรักษาดุลอำนาจในอินโดจีน อย่างไรก็ตามความเสี่ยงก็สูงเช่นกัน หากไทยเอนเอียงเกินไปความเชื่อมั่นจากญี่ปุ่นและประเทศตะวันตกอาจสั่นคลอน และไทยอาจสูญเสียบทบาทประเทศที่รักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจมานานหลายทศวรรษ คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าใครสั่งใคร แต่คือ ไทยกำลังเลือกวางตำแหน่งของตนเองตรงไหน ในกระดานภูมิรัฐศาสตร์นี้ อินโดจีนกำลังเปลี่ยนดุลอำนาจ และด่านไทย–เขมรอาจเป็นเพียงสัญญาณแรกของการจัดโครงสร้างใหม่ในภูมิภาค